สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลอตเตอรี่ พารวยนะคะ คำเตือนข้อมูลที่กำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การถูกหวยหรือการรวยเบอร์ก็เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ที่มาของตัวเลขเหล่านี้มาจากหลายที่หลายหม่องเนาะ มาจากการเดาแน่ ความฝันแน่ การคำนวณนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ แหล่งที่มาล้วนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับตัว FC เองเด้อค่ะเด้อ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงการแนะแนวทางนะคะ เฮามาเริ่มต้นกันที่ยอดเซียนดังนะคะ ยอดเซียนดังเพิ่นสิให้เฮามา3สเต็ป สเต็ปแรกหลักร้อยนะคะ แล้วก็มาเป็นหลักสิบ แล้วก็มาเป็นหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นการจับคู่ก็สิยากนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเฮ็ดออกมาแล้วมันสิเป็นเลขโต๊ดทั้งหมดนะคะ มันสิบ่แม่น3ตัวตรง มันสิเป็น3ตัวโต๊ดนะคะ อันนี้คือยายสิจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลักร้อยสิมี2มี3มี8หลักสิบสิมี1มี5มี7หลักหน่วยสิมี4มี5มี8นะคะ เห็นบ่ว่าหลักสิบมี1มี5มี7เลขหลักสิบบนของเฮามันสิมี0157นะคะ เพราะฉะนั้นมันตรงกันนะคะ157กับ0157ของเฮาสิตรงกันเลย อันนี้คือยายจับคู่ให้นะคะ ชุด3ตัว มันก็สิได้ออกมาเป็นฝั่งซ้ายมือทั้งหมดนี้เลยนะคะ214 215 218 254 255 258 245 275 278 314 315 318 354 355 358 374 375 378 814 815 818 854 855 858 874 875 878นะคะ ทั้งหมดนี่คือการจับเฮ็ดออกมาให้มันเป็นเลข3ตัว เพราะว่าเขาให้เฮามาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ถัดกันมานี่เป็นเลขเด่นล่างปี66นะคะ จากอันแรก ที่เป็นหลัก10ที่1และก็เป็นหลัก10 2นั่นคือเอาตัวที่มันชนกันคัดออกมานะคะ ของงวดวันที่16สิงหา สิได้มีหลัก1หลัก6แล้วก็หลัก9นะคะมีมา3หลัก บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลัก10อีกนิดนึงคือให้เฮาเฮ็ดเป็นเลขบนนำ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็สิได้ออกมาเป็น บนล่าง หลักหน่วยหลัก10นะคะ เอาให้เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าเพื่อเฮามีโอกาส ได้2คูณนะคะ ถัดกันมานี่ก็เป็นเลขล่างคือเก่านะคะเป็นเลขล่างคู่คี่ นะคะเพิ่นให้เฮามา3โตเพิ่นเอามา1โต นะคะแต่เลขเพิ่นให้เฮามานี่เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะคะ4 6 8มันก็ง่ายในการจับคู่ เลขคู่ เอาไปจับกับเลขคี่ของเฮาได้เลยนะคะเลขคี่ของเฮาก็สิมี1 3 5 7 9 0นะคะเอาไปจับได้เลย และตัวใดที่ออกเฮาก็แยกไว้ตัวใดที่บ่ทันออกเฮาเก็บไว้นะคะตัวที่เฮาเก็บไว้ที่บ่ทันออกนั่นล่ะ อาจจะเป็นตัวที่สิออกในงวดวันที่16สิงหานะคะ เฮาก็เฮ็ดของเฮาสไตล์นี้นะคะแต่ว่าอย่าลืมบนล่างนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือก่อนสิหยิบจับออกไปใส่ พินิจพิจารณาให้ดีนะคะ ทุกตัวเลขทุกแหล่งที่มา มีความเสี่ยง นะคะ ถัดกันมานี่ เป็นเลขของเทพหมากรุกนะคะเทพหมากรุกให้เฮามา3หลักเด่นๆคือกันเน้นล่างอย่างเดียว นะคะ3 4 9 3หลักคือหลัก3หลัก4หลัก9เน้นล่าง แต่เฮาก็เติมบนไปนิดนึงนะคะ ให้ค่าบนไปอีกนิดนึงนะคะกันความผิดพลาด ถัดกันมาอีกนี่เป็นเลขเด่น นะคะ เด่น10หน่วยบน ชนแล้วมานะคะ งวดวันที่16สิงหา มันจะมีอยู่4หลักเด่นๆนะคะ หลัก9หลัก7หลัก3หลัก8นะคะบ่ว่าจะเป็นหลักหน่วยหรือหลัก10นะคะเพิ่นเน้นบน นะคะ2ตัวบน ถัดมานี่เป็นเลขของแอดสมใจนะคะทางก่อนที่ลง เป็นเลขหลัก ตอนนี้เป็นเลขที่เพิ่นจับคู่ให้เฮาแล้วเรียบร้อยนะคะ16 สิงหา66บน วิ่งรูด1ตัวรอง5นะคะเลข3ตัวเพิ่นให้เฮามากก็สิมี517 519 817 819 557 851 857 859เลข2ตัวเน้นๆสิมี17กับ19นะคะ มีชุดรองอยู่4ชุดคือ11 51 57 59นะคะ แต่2หลักเด่นๆคือหลัก1กับหลัก5ถ้า FC ท่านใดบ่มักสไตล์การจับคู่ตัวนี้เฮาไปจับจากแนวทางของเฮาได้เลยนะคะ ถัดมานี่ยังเป็นของแอดสมใจอยู่นะคะ แต่เป็น2ตัวล่าง เด่นที่สุดคือ7นะคะ เลขล่างเพิ่นให้เฮามาตัวเดียวคือ7แต่เพิ่นจับคู่ชุดให้เฮามามี6 7 8 7 9 7อันนี้เด่นๆนะคะ3ชุดนี่เด่นๆเลย6 7 8 7 9 9 7นี่เด่นสุด ล่องลงมาสิเป็น17 47 57 77นะคะแล้วก็อย่าลืมโตกลับนำนะคะอันนี้แนวทางของแอดสมใจนะคะประจำงวดวันที่16สิงหา นะคะถ้าท่านใดยังบ่มีตัวใดในใจ ก็ลองพินิจพิจารณาของแอดสมใจเบิ่งนะคะ ว่าถูกตาต้องใจบ่นะคะ ถัดกันมานี่เป็นเลขของ SB ประจำงวดวันที่16สิงหา66คู่ชุดล่าง นะคะเพิ่มบนไปนิดนึง นะคะ กสิมี04 06 10 14 70 74 78 79มีอยู่ทั้งหมด8ชุดนะคะ ยังไม่รวมตัวกลับ แต่2 16ไปแล้วก็กลับก็สิเป็น16ชุดนะคะ เฮาก็เฮ็ดเป็นคู่ชุดบนล่าง นะคะประจำงวดวันที่16สิงหา66นะคะ อันนี้แบบแนวทางของ SB นะคะ อีกแนวทางหนึ่งนะคะ ของเด่นบนอินทรเทวนครนะคะ เด่นบน อินทรเทวนคร เฮาก็เฮ็ดเป็นเด่นบนล่างนะคะ ประจำงวดวันที่16สิงหา4หลักเด่นๆให้เฮามาคือหลัก4หลัก8หลัก0หลัก1นะคะ เฮาก็เฮ็ดเป็น เด่นบนล่าง มาเบิ่งว่าหลัก4นะคะจากแนวทางของเฮาเอง มีหยังแหน่คัดออกมา8มีหยังคัดออกมา0มีหยังคัดออกมา1มีหยังคัดออกมานะคะอย่าลืมแบบแนวทางของเฮาเด้อ ถัดมานี่เป็นของแอดชลดากับแอดตีหน่อยนะคะเพิ่นเอาความต่าง ของแอดชลดาของเพิ่นกะสิมี6 7 8 9นะคะ ขอโทษค่ะ5 6 7 8นะคะเพิ่นมี4ตัวเด่นๆ5 6 7 8เซตแล้วของ แอดตีหน่อยเพิ่นสิมี801เพิ่นก็เอา2อันนี้2สำนักนะคะ2อาจารย์นี่มาจับคู่ใส่กัน ก็สิได้เป็น05 06 07 08 15 16 17 18 85 86 87 88นะคะ อันนี้เป็นการจับคู่ความต่างระหว่างแอดชลดากับแอดตีหน่อยนะคะ ถ้า FC ท่านใดมักสไตล์ของสองอาจารย์สองสำนักนี่ กะพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะเก็บข้อมูลแคปเอาไว้ นะคะ หอนยามนั้นกะ เอาออกมาพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะหรือเอาไปเปรียบเทียบจากหลายๆหม่องนะคะ เอาเป็นว่า ถัดมานี่ของสุมาอี้อ่อนศรีนะคะ สุมาอี้อ่อนศรีนี่งวดประจำวันที่16สิงหาเพิ่นให้เฮา2หลักเด่นๆมานะคะ หลัก3กับหลัก2นะคะ คู่ชุดให้เฮามาคือ32 34 39 12 14 19 02 04 09นะคะอันนี้เป็นของ อาจารย์สุมาอี้อ่อนศรีนะคะแต่หลักเด่นๆหลัก2กับหลัก3นะคะ เฮาจะเอาหลักนี้ไปคัดออกจากแนวทางของเฮาก็ได้ นะคะ FC ลองรับพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่า ทุกๆที่มาของตัวเลขนะคะล้วนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถัดมานี่ยังคงเป็นของแอซูมาอีกคือเก่านะคะ อันนี้เป็นเน้นล่าง นะคะเน้นล่าง เพิ่นให้สองหลักเด่นๆมากคือหลัก0กับหลัก3นะคะพร้อมการจับคู่ชุดให้เรียบร้อย มี03 05 04 13 15 14 23 25 24นะคะสำหรับแอดซูมาอีออนซีประจำวันที่16สิงหานะคะ ท่านใดมักสไตล์เลขวิ่งเพิ่นก็มีให้นะคะ2ตัว หรือมักการจับคู่ชุดแล้วเรียบร้อยนะคะเพิ่นก็มีให้เฮาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ แนวทางนะคะทางช่องเอามาเสนอแนะนำให้นะคะ มักบ่มักขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัว FC เองนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ เนาะยายก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเร็วๆนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ยอดเซียนดังนะคะยอดเซียนดังเพิ่นสิให้เฮามา3สเต็ป สเต็ปแรกหลักร้อยนะคะแล้วก็มาเป็นหลักสิบแล้วก็มาเป็นหลักหน่วย